อุ้ย <laughs> อันนี้เคสนี้ หนูเป็นอะไรมาคะ
เป็นกระดูกทับเส้นค่ะ
กระดูกทับเส้นเนาะปวดหลังเนาะ
ค่ะ ปวดหลัง ร้าวลงขา
เดินเสียศูนย์เนาะ
ใช่ <chuckles>
เดินเสียศูนย์ อ่ะ มาต่อนี่กลัวไหม
ไม่กลัวค่ะ อยากหาย <chuckles>
อยากหายเนาะ
ไปหาหมอหาอะไรมาแล้วมันไม่หาย
ไม่หาย
อา
ไปหาหมอมาแล้วไม่หาย เออ แล้วมาตอกกี่ครั้งแล้วคะเนี่ย
ครั้งนี้ครั้งที่ สาม แล้วค่ะ
ดีขึ้นเยอะไหม
หนูดีขึ้นมากเลย
ดีขึ้นมากเลยเนาะ
จากเดิน เดินไม่ค่อยได้ เดี๋ยวนี้เดินคล่องแล้วค่ะ
เดินคล่องแล้ว ไม่เสียศูนย์แล้วเนาะ
ใช่
<laughs> ไม่เดินกระเพกไม่เดินอะไรแล้วเนาะ
ใช่ เดินเหมือนคนปกติได้แล้ว
<laughs> เดินเหมือนคนปกติได้แหละ หมอก็ดีใจด้วยเนาะ
ค่ะ
ที่หายเป็นปกติ เดินเหมือนคนปกติทั่วไปได้แล้วเนาะ ตอนแรกนี่ไม่ได้เลยเนาะ
เดินไม่ได้เลยค่ะ ลงน้ำหนักขาไม่ได้เลย
อายเขาไหม ตอนเดินไม่ดีอ่ะ
<chuckles>
<laughs>
ไปไหนก็ไม่ค่อยได้เดินค่ะ นั่งอยู่บนรถอย่างเดียว เพราะว่าเดินก็จะปวด
อ๋อ ถ้าเดินก็จะปวด แต่ตอนนี้
ใช่ ตอนนี้ลงเดินป๋อแล้วค่ะ
ได้ เดินปอแล้ว ไม่ต้องผ่าแล้วเนาะ
ใช่
ไม่ต้องผ่าแล้ว ไม่ต้องผ่ากระดูก กระดูกทับเส้นแล้ว ไม่ต้องผ่าละ หายได้ง่ายๆ ขอโทษนะคะ คุณอายุเท่าไหร่คะเนี่ย
สี่สิบสี่ ค่ะ
โอ้ยังเด็กอยู่เลย เด็กอยู่เลยยังใช้ชีวิตอยู่อีกยาวไกลนะคะ อย่าลืมนะคะ ใครที่เป็นกระดูกทับเส้นประสาท หมอนรองกระดูกทับเส้นประสาท เส้นเข้าวิน ปวดเข่าเข่าเสื่อม สามารถหายทุกโรคได้ง่ายๆนะคะ เอ่อ ชีวิตคนเรามีค่ามหาศาล อย่าปล่อยให้เป็นกล้ามเนื้ออ่อนแรงหรืออัมพฤกษ์ หมอรักษาหายทุกโรคนะคะ <laughs> หายได้ในราคาสามร้อยบาท หายง่ายๆแบบไม่ต้องพักฟื้น ไม่ต้องผ่าตัด ไม่ต้องเสียเลือดเนื้อนะคะ เสียไหม
ไม่เสียค่ะ
ไม่เสียแต่ระบมเนาะ ระบมนิดหน่อยเนาะ
ระบมธรรมดานะ
ค่ะ ระบมนิดหน่อยแล้วหายง่ายๆเอง
ดีกว่าต้องไปผ่าค่ะ แค่ระบม
ค่ะ มันทำงานได้ด้วยเนาะ
ใช่
ไปทำงานได้ ใครสนใจมาได้นะคะ ใกล้ๆโรงเรียนน้ำพีมิตรภาพจังหวัดอุตรดิตถ์ หรือ หรือใกล้ศาสตร์ตอกเส้นที่ไหนไปที่นั่นก็ได้นะคะ หรือใกล้อุทัยธานีไปหาพระอาจารย์เลยนะคะ อุทัยธานี เอ่อ บ้านไร่อุทัยธานีนะคะ พระมหาศรีไพรนะคะ หรือถ้าใครใกล้อุตรดิตถ์ จับ จี พี เอส มาที่โรงเรียนน้ำพีมิตรภาพจังหวัดอุตรดิตถ์เลยนะคะ สาธุอนุโมทนาบุญด้วยค่ะ
สาธุค่ะ
ค่ะ